ก็วันนี้เข้าสู่วันที่สองนะครับ สองวันแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะพามาดูงาน เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อย นะครับ เอ่อพอดีเซเต้ฝากขายเกียร์ลูกหนึ่ง ใครอยากซื้อก็ขายไม่ไม่อยากซื้อก็เก็บไว้ให้มันผุๆ เกียร์ไซโนลูกนี้นะขายหกหมื่น นี่ รื้อออกมาจากรถคันนู้นนะครับใช้ได้นะเกียร์ใช้ได้ ขายหกหมื่นแล้วก็คันหน้า คันหน้านี่ก็ขายนะครับของไซโนทักนะคันหน้า คันหน้าขายแต่ไม่ได้แหนบกับยางนะครับยางกับแหนบเดี๋ยวจะถอดออกไว้ กับล้อไม่ได้นะฮะล้อไม่ได้ก็ ขายเอ่อเกียร์ขายหกหมื่นแต่คันหน้าใครจะซื้อก็ ลองโทรมาคุยดูว่าจะซื้อได้เท่าไหร่นะครับ หัวก็รื้อไว้เรียบร้อยแล้วแอร์ลูป เป็นหลังคาสูงนะฮะเป็นหลังคาสูงเป็นหัวซันรูฟนะบางที คนก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะจะเรียกเป็นหัวซันรูฟก็คือหัวหลังคาสูงแต่ผมชอบเรียกเป็นหัวแอร์ลูปนะครับแอร์ลูป นี่คอนโซลดำ ดูภายในนี่พวงมาลัยขวานะพวงมาลัยขวาผมใช้กล้องหน้านะครับมันก็เลยดูเหมือนพวงมาลัยซ้าย อันนี้คือด้านขวาของรถนะครับด้านขวาของรถ ภายในก็จะดำๆเลยอันนี้เอาเสื่อปูไว้ สวยกิ๊บนะครับสวยกิ๊บ ชั่วโมงนี้ใครไม่สวยไม่ได้ขายแน่นอน เพราะเอ่อเอ่อขายได้อยู่ผมเน้นแต่ผมผมไม่ซีเรียสแต่ผมเอ่อลูกค้าของผมต้องสวยต้องดี ต้องได้ของดีมาเท่านั้นนะครับผมจะเน้นคุณภาพนิดนึง มันก็จะมีอ่าอ่าวิธีวิธีการทำแตกต่างกันไปผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะเดี๋ยวจะหาว่าผมไป เอ่อไปโจมตีใครอีก บางที ตามที่อื่นก็ของไม่สวยเขาก็ซื้อได้เพราะว่าหนึ่งเขามีอะไหล่สำรองที่เปลี่ยนได้หรือ เอ่อไปคุยกับทางร้านร้านอาจจะขายถูกแล้วเขาก็จะกะของมาให้อันไหนที่มันถูกเขาก็กะมาให้อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกัน แต่แต่ก็ต้องดูกับกับคนซื้อลูกค้ากับเจ้าของร้านว่าจะตกลงกันแบบไหนแค่นั้นเองนะฮะแค่นั้นเองอาจจะได้ คัสซีไม่สวยมาแต่เขากะของมาให้แล้วราคาไม่แพงมากก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันมันก็ต้องดูว่าเราเราไปซื้อนะฮะเราไปซื้อแล้วเราจะตกลงกับเจ้าของร้านแบบไหนนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูงานคัสซีวันนี้ นะ นี่ คัสซีถ่างเรียบร้อยนะถ่างเรียบร้อยทั้งยืดทั้งถ่างเลยนะครับถ้าเป็นเจ้าไซโนทักนะมันต้องยืดด้วยยืดให้ตรงก่อนแล้วก็เริ่มถ่างใหม่เริ่มถ่างใหม่นะครับ เริ่มถ่างถอยหลังไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าข้างหน้ามันจะมันจะถ่างแค่แต่ข้างหน้านะครับเจ้าไซโนทักนะ เครื่องก็อยู่นี่นะฮะ เป็น Euro Five อีกเช่นเคย สี่ร้อยห้าสิบแรง ถ้าหน้าไม่ตึงไม่ต้องเรียกช่างบอยเลยชั่วโมงนี้ นะครับเป็นกล่องข้างเครื่องนะกล่องข้างเครื่อง Euro Five ก็ มันดียังไง หนึ่งเลยที่ลูกค้าจะได้ก็คือว่าไอ Euro Five เนี่ยมันเป็นรุ่นเอ่อ Euro Five Euro ห้าแล้วก็คือมันเป็นรุ่นใหม่แล้วมันก็จะได้เครื่องที่สดใหม่หน่อยนะ มันก็จะได้เครื่องที่สดใหม่แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็อยู่อยู่กันมานานแล้วไงอันนี้มันก็จะสดใหม่นิดนึงแค่นั้นเอง แล้วมันก็จะมีเอ่อ เทอร์โบลมเทอร์โบไฟฟ้ามันได้ทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นเอ่อเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันต้องมาก่อนเทคโนโลยีต้องมาก่อนฮะ เทคโนโลยีต้องมาก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย มันต้องคุยกันเรื่องเทคโนโลยีแล้วนะครับเทคโนโลยีมันก็อย่างเทอร์โบ อ่ายูโร Euro Five เนี่ย มันก็จะเป็น ควบคุมด้วยมอเตอร์ อันนี้ก็คือกล่องควบคุม อ่ามอเตอร์เทอร์โบนี่นะฮะเห็นกันไหม อ่า กล่องควบคุมมอเตอร์เทอร์โบอันนี้คือมอเตอร์เทอร์โบ มันก็จะไปชักตัวนี้ แล้วทีนี้มันเอาคำสั่งมาจากไหนมันก็เอาคำสั่งมาจากกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู มันก็รับคำสั่งมาจากขาคันเร่งเรา นะฮะมันก็จะชักตามรอบได้เลย นะครับเปิดปิดไวนะฮะหัวฉีดก็ฉีดเป็นฝอยดีกว่ารูเยอะกว่านะครับ ก็ จะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ กล่องข้างเครื่องก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของรถนะครับนี่นะฮะ นี่ก็เป็นกล่องของเจ้า ซี เจ็ดร้อย Euro Five นะฮะ Euro Five ยูโรเหลี่ยมตัวนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็ คัสซีก็รื้อ หมดแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงเกลาเลยดู นี่ จัดให้นะจัดให้ ส่วนอะไรเดี๋ยวยังไม่ได้ขัดอะไรยังไม่ได้ขัด อะไรยังไม่ได้ขัดนะครับก็รื้อไว้ วางไว้ก่อน มีอะไรที่ต้องขาดต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผม ต้องเอ่อไปโทรไปหาทางร้านก่อนว่าต้องเปลี่ยนต้องขาดต้องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไอ้ตัวนั้น นะครับไม่ยาก ไม่ยากแน่นอน แล้วก็ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะก็ฝากไว้ ทีมงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับอยากทำรถงานไวงานเร็วงานเนียนนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ราคานะครับผมเน้นโทรนะฮะไม่เน้นแชทนะครับ โทรมาได้เลยเบอร์โทรก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะฮะก็เบอร์ก็ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับโทรมาได้เลยนะฮะผมไม่ด่าหรอกนะครับถ้าไม่โทรเดี๋ยวผมด่า นะฮะ โทรมากันได้สอบถามมาได้ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะฮะ แล้วก็ รถเป็นรุ่นอะไรแล้วจะใส่เป็นรุ่นไหนใช้เกียร์ตัวไหน มันก็ต้องบอกข้อมูลให้หมดนะครับบางทีแชทมาค่าแรงเท่าไหร่ ตอบไม่ถูกจริงนะครับตอบไม่ถูกจริงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม